สุดขนลุก หมอบีเล่าตำนาน 100 ปี เตือน 22 สิงหาคมนี้ มีเรื่องพีคขั้นสุด บอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จัก หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ที่ล่าสุด หมอบีได้ร่วมมาออกรายการอังคารคลุมโปง ทาง 94 EFM กับตอนตำนานโรคระบาดสิ้นสุด โดยหมอบีเล่าให้ฟังว่า รับฟังมาไม่รู้เท็จจริงอย่างไร ก็มาเล่าให้ฟังมันคือตำนาน แต่มันดันมาเชื่อมโยงกับช่วงโควิดตอนนี้ อาจจะออกชื่อเป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ก็น่าจะเจอกัน เป็นเรื่องของพระตำหนักหนึ่งอยู่ในกรุงเทพ นี่แหละเป็นที่ประทับวังหนึ่งของพระองค์หนึ่ง พระตำหนักนี้ถูกย้ายมาจากในวังหลวง ให้ผู้หนึ่งมาประทับ สร้างพระราชวังมาอีกหนึ่งพระราชวัง ใช้ในการตัดผมอาบน้ำล้างตัว และพระตำหนักนี้อยู่ริมน้ำ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของผีท่านหนึ่งที่จะดูแลรักษาพระองค์ท่านตลอด ย้ำอีกทีว่านี่คือเรื่องเล่าในช่วงวันเวลา 100 ปีที่แล้ว เริ่มต้นที่ถูกย้ายมาไม่มีหลักฐานว่าย้ายมาเมื่อไร แต่มันตรงกับช่วงเวลาช่วงมีนาคมถึงเมษายน 2563 ตรงกับช่วงโควิด-19 แพร่กระจายอย่างเป็นทางการ ผีตนนั้นเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาเดียวกันจะมีโรคระบาดรุนแรง หาทางรักษายาก ฆ่าชีวิตคนมากมาย พีคสูงที่สุดในช่วงเวลาที่ 22 สิงหาคม 64 จะพีคที่สุดของประเทศไทย ล่มสลายควบคุมไม่ได้ ต้องใช้เวลาไปอีกระดับหนึ่ง ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก็คือช่วงเมษายน 65 เป็นตำนานที่เขาบอกว่าผีตนนี้จะมาบอกว่าจะเกิดแบบนี้ มันแปลกดีที่ผีตนนี้มาบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และได้สั่งให้เทวดาตนหนึ่งคุ้มครองประเทศ หลังจากผีตนนี้จะไม่อยู่แล้ว พอครบ 100 ปี ก็ให้เทวดาตนนี้มาช่วยปัดเป่า เพียงอีกประมาณเดือนหนึ่ง เทวดาตนนี้จะมา และพำนักอยู่ที่ตำหนักนี้ และจากนั้นค่อยๆดีขึ้น ในวันที่ 8 เมษายน 65 ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com